พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์ต้องยื่นภาษีอย่างไร เมื่ออาชีพขายของออนไลน์ช่วยสร้างรายได้อย่างดี แถมไม่ต้องลาออกจากงานประจำก็ทำได้ อาชีพนี้จึงกลายเป็นอาชีพยอดนิยมของยุคนี้ และเมื่อเรามีรายได้เป็นของตัวเอง หน้าที่ที่สำคัญที่จะลืมหรือเลี่ยงไม่ได้คือ หน้าที่การเสียภาษี วันนี้จะมาแนะนำภาษีที่เกิดจากการขายของออนไลน์ มาชมกันเลย การขายของออนไลน์ต้องเสียภาษีแบบไหน และจะต้องเสียภาษีอย่างไร มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าการขายของออนไลน์นั้น หากไม่ได้มีการเปิดหรือจดทะเบียนในรูปแบบของบริษัท จะถือเป็นการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งถูกจัดอยู่ในเงินได้ประเภทที่ 8 คือเงินได้จากการค้าขาย และช่วงเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าต้องยื่นภาษีจะมีอยู่ 2 ช่วงด้วยกัน คือ ยื่นภาษีสิ้นปี ด้วยแบบภงด 90 ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของปีถัดไป เป็นการสรุปรายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา และการยื่นภาษีกลางปี ด้วยแบบภงด 94 ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนของปี เป็นการสรุปรายได้ที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา โดยที่ค่าลดหย่อนบางรายการจะถูกหักเหลือครึ่งหนึ่งด้วย เช่น ค่าลดหย่อนส่วนตัวจะลดลงจาก 60,000 บาทเหลือ 30,000 บาท มีวิธีการคำนวณภาษีอย่างไร สำหรับร้านค้าออนไลน์ ภาษีหลักๆ จะมีอยู่ 2 แบบคือ เสียภาษีแบบอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และเสียภาษีแบบนิติบุคคล วันนี้จะมาพูดถึงการคำนวณภาษีแบบบุคคลธรรมดา มีวิธีการคำนวณภาษี 2 วิธี 1. การคำนวณภาษีจากเงินได้สุทธิ และ 2. การคำนวณภาษีจากเงินได้พึงประเมิน สำหรับวิธีการคำนวณภาษีจากเงินได้สุทธิ ใช้สูตรรายได้ หักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อน และคูณอัตราภาษี จะได้ภาษีที่ต้องจ่าย การคำนวณภาษีจากเงินได้พึงประเมิน โดยให้นำเงินได้ทั้งจำนวนคูณด้วยอัตราภาษี 0.05 เมื่อทำการเปรียบเทียบแล้วตัวไหนมีภาษีมากกว่า ให้เสียภาษีตามวิธีนั้น ข้อควรรู้ กรณีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่มีรายได้เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปี จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ด้วยนะคะ ปัจจุบันจัดเก็บอยู่ที่ 7% นั่นเองค่ะ และค่าใช้จ่ายที่นำมาคิดภาษีสำหรับร้านค้าออนไลน์มีกี่แบบ มี 2 แบบค่ะ 1. หักค่าใช้จ่ายตามอัตรา 60% สำหรับร้านค้าออนไลน์ที่ซื้อมาขายไปไม่ได้ผลิตเอง 2. หักค่าใช้จ่ายจริงสำหรับร้านค้าที่ผลิตสินค้าเอง กรณีนี้จะต้องมีการจัดเก็บเอกสารหลักฐานจำนวนมาก ยังมีเรื่องของการหักลดหย่อนและตารางอัตราภาษีอีกด้วยนะคะ ค่าลดหย่อนคือ รายการค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่กรมสรรพากรประกาศให้นำมาหักลบกับรายได้ เพื่อให้เราคำนวณรายได้สุทธิออกมา และนำไปเปรียบเทียบคิดภาษีกับตารางอัตราภาษี ซึ่งคำนวณภาษีแบบขั้นบันไดนั่นเอง และปีนี้เราสามารถหักค่าลดหย่อนอะไรได้บ้าง กลุ่มที่ 1 คือค่าลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัว กลุ่มที่ 2 คือการประกันเงินออมและการลงทุน กลุ่มที่ 3 คือค่าลดหย่อนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เช่น ดอกเบี้ยกู้ยืมบ้าน กลุ่มที่ 4 เงินบริจาค และกลุ่มที่ 5 ค่าลดหย่อนตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐ ทางที่ดีทำให้ถูกต้องตามกฎหมายไว้ก่อน สบายใจกว่ากันเยอะเลยค่ะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรที่ www.rd.go.th หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ